พบผมนะครับในเกม Cookie Run Tower of Adventure นะครับ ตอนนี้ก็มีอัปเดตขึ้นมาแล้วนะฮะ ซึ่งเรามี raid ใหม่ครับ หมอ raid ตัวใหม่ก็คือ ลิงนะฮะ คิงคองกล้วยนะฮะ ซึ่งดีตรงที่ว่ามันแพ้ธาตุลมครับ แล้วก็มีธาตุ มืดมาด้วยนะ ก็จะเป็นตอนนี้ตัวสุ่มนะครับ ก็จะมีดักช็อกโก้นะครับ ให้มา สุ่มแล้ว นะ ซึ่ง ใครที่อยากได้อยากโดนนะก็ลองดูได้นะครับ ก็สนุกเหมือนกันนะ ตัวนี้ผมก็ได้มาตัวแรกเลย แต่ตัวนี้ก็ยังเป็นตัวหลักผมอยู่ดี เพราะงั้นผมก็ยังจะไม่สุ่มนะ ผมจะเก็บไว้รอเลมอนนะ นักธนูสาย ไฟฟ้า เอ้ยใช่ หมายว่าธาตุแสง แล้วก็มี ทางเลือกที่ไม่อาจหวนคืน ของไอ้การ์ดของชาโก้นะฮะ นั่นแหละฮะ ที่มีอัปเดตมาก็จะมี ไหนนะ ตรงประกาศ มีโหมดยากของ Chapter 2 เพิ่มเข้ามาด้วยนะฮะ นี่โหมดเรด คิงคองกล้วย มีพายุอีกแล้ว มีอะไรกับพายุมากไหมนะ ก็จะมีเพิ่ม Chapter โหมด 2 ยาก แล้วก็เพิ่มสินค้าที่จะแลกในทะเลทรายไอหมีที่ไว้แลกนะฮะ โหมด raid ก็จะมีการ ของถ้วยรางวัลนะครับ ของอัน สีทองนะครับ มันเป็นถ้วยรางวัลสีทอง จากปกติ 1 ชาร์จเนี่ย มันจะต้อง รอ cooldown อยู่ประมาณ 24 ชั่วโมง ตอนนี้ก็เหลือแค่ 6 ชั่วโมงแล้วนะ ก็ทำได้เร็วขึ้นนู่นนี่นั่นนะฮะ แล้วก็มีกิจกรรม Time Attack เปลี่ยนใหม่ แล้วก็กระดานเช็คชื่อใหม่นะฮะ แล้วก็เพิ่มคุกกี้ดาร์กช็อก กอง ตู้สุ่มดาร์กช็อกโก้เนาะ แล้วก็ตู้สุ่ม artifact ของดาร์กช็อกโก้นะฮะ แล้วก็ของขวัญประจำวันเนี่ย จากตอนแรกเนี่ยเป็น10,000 เหรียญ ตอนนี้มอบแบบสุ่มนะฮะ ก็จะมีของพวกนี้นะฮะ พวกเหรียญ ตู้สุ่มคุกกี้ ตู้สุ่ม artifact อุปกรณ์ EXP ยาอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็คุกกี้ที่เปลี่ยนมีการปรับเปลี่ยนก็คือเพราะคุกกี้พ่อมดนะฮะ เพิ่มระยะเวลาแสดงสัญลักษณ์ธาตุจาก skill พิเศษ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยใช้ แก้ไขปัญหาที่แสดงสัญลักษณ์ธาตุถ้าไม่ตายไปอย่างไม่เป็นปกติ ก็คงมันจะ bug แหละ <laughs> อุปกรณ์ก็เปลี่ยนชื่ออุปกรณ์นิดหน่อยนะ แล้วก็แก้ความสามารถของซื้อเซ็ตน้ำตาลแสนหวานนะฮะ ก็ เขียนเหมือนเดิมแต่ว่าเขียนใหม่นะฮะ ให้มันดูง่ายขึ้น ด้วยอัตรากับของพลังโจมตีด้วยอัตราอะไรไม่รู้ <laughs> นั่นแหละฮะ นี่ฮะ ก็จะมีพวกกิจกรรมเนี่ย นี่เช็คชื่อนะฮะ 3 ล้านดาวน์โหลดเนาะ ถือว่าแจกเยอะมากนะ อันเก่าก็ยังได้อยู่นะ นี่อันเก่าก็ยังเปิดได้ใครยังเข้าไม่ครบนะ แล้วก็ มี challenge นะ Time Attack ก็ให้เร็วที่สุดอ่ะ เคลียร์ให้เร็วที่สุดนั่นแหละ นะ มันก็จะวุ่นๆกับไอ้ตัวคุกกี้กล้าหาญเพราะว่าคุกกี้กล้าหาญนะครับ สามารถ dash ได้2ครั้ง แล้วก็ใส่รี cooldown dash เข้าไปก็จะซุปเปอร์เจ๋งนะฮะนี่ลด cooldown dash แล้วก็ใน ที่ dash ได้2ครั้ง เพราะว่าเป็นดาว2ฮะ มันได้ง่ายอยู่แล้ว เพิ่มจำนวนชาร์จ1ครั้ง ชาร์จ dash 1ครั้งก็เป็น2ครั้งนั่นเอง โอเคฮะ ก็จะมีอะไรอีกไหมแล้วก็มี Time Deal นะครับ ก็จะมีเหรียญ กับกล่องหิน ใครอยากได้ใครไม่พอก็มาซื้อตรงนี้ได้นะ ส่วนผมไม่สุ่ม <laughs> ลองสายฟรีลองสายฟรี โอเคฮะ ก็ วันนี้ก็ นี่แค่นี้แหละ อัปเดตก็พอมีเพิ่มขึ้นมาให้เล่นหลายอย่าง อยู่แหละนะ นี่ที่เปลี่ยน ที่อะไรของเพิ่มก็ไอ้พวกนี้นะฮะนี่คุกกี้ไม่ใช่ไอ้หมีเยนนี่หมีสีสีก็ตรงนี้นะฮะ โอเคฮะ ผมก็เดี๋ยวค่อยสุ่มแล้วกัน ยังเก็บเพชรไปเรื่อยๆก่อน นะ ไว้แบบไม่ไหวจริงๆค่อยสุ่มเอาตัวละครที่ต้องการใน3ตัวนี้แล้วกัน อันก็คงเป็นข้าวไหลแต่ว่า เดี๋ยวไว้รอก่อน อยากได้เลมอนมาก เดี๋ยวกลัวเลมอนไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราลุยคิงคองกล้วยดูฮะว่า จะสนุกยังไงนะ เดี๋ยวเรามาลองเล่น ด้วยคุกกี้ไหลของเรา อย่างน้อยมันก็ยังแพ้คุกกี้ไหลแล้ววะ <laughs> นึกว่าจะไม่แพ้แล้ว ซึ่งมันดีตรงไหนที่ว่าดาร์กช็อกโก้ไม่ค่อยมีคนออกมาเล่นนะ เพราะงั้นจะเป็นคุกกี้ไหล ที่ คนจะเอามาเล่น และเราใส่ artifact ที่ยิ่งมีคุกกี้ที่ธาตุเหมือนเรานะครับ ก็ยิ่ง damage แรงขึ้นนั่นเอง สุดยอด ถือว่าเป็นการ combo ที่เจ๋งมากเลยนะฮะ เดี๋ยว มา ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตทุกคนที่อยู่ใน4คนนี้นะครับ ผมขอดู <laughs> แป๊บหนึ่ง อะไรอะ คิงคองกล้วย กล้วย เริ่มมา พุ่งใส่เลย ultimate ก่อนเพื่อหลบ อย่า ยิงกล้วยยิงกล้วยอย่าให้มันกินกล้วยฮะลิงกินกล้วยอันตรายมากครับ <laughs> ลิงกินกล้วยอันตรายมาก โอเคเรียบร้อยกล้วยหมดกล้วยหมด ไม่มีอะไรเพิ่มพลังนั่นเอง อุ้ย โอ้โหพายุมีบอกด้วยว่าไปทางไหนซึ่งสบายสำหรับเรามากฮะ อันนี้เมตไป โอเคอยู่เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ย มองไม่เห็น เอ้า เฮ้ยแย่ละแย่ละเน็ตเน็ตเน็ตเฮ้ยเน็ต <laughs> โอเค ไม่ตายก็บุญหัวเอ้ยอ้าวยิงไม่โดน มันยิงได้ไหมยิงได้นี่หว่า โดนนิดนึงก็เดา โดนนิดนึงก็เอาไว้ เฮ้ยเลิกได้แล้วเฮ้ยโอ้โหวงกว้างมาก เพื่อนตายไปไง เดี๋ยวขอนิดนึงนะเดี๋ยวเพื่อนเห็นอยู่เพื่อนจะกุยแต่ว่า ตอนนี้มันไม่ใช่เวลามาทำอย่างนั้นนั่นแหละ ไอตอนหลบไม่ยอมหลบไง เฮ้ยโอ้โหเราแดดไปเมื่อกี้ โอเคเราต้องยิงกล้วยก่อนนั่นเอง เยอะ โอเค ไปชุบเพื่อนก่อนก็ได้ถูกไหม โอเค เฮ้ย กล้วย เอ้ยลุกนะ อุ้ย โหแค่จะทำลายกล้วยนี่ มันต้องขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ต้องทำลายกล้วยก่อนโอเค กล้วย ไม่ยากไม่ยากนะครับพอดไม่ยาก ไหนดูดิ โอ้โห โอ้โห โอ้แล้วเขาได้แต่ของดีแล้วเราได้ของอะไร โอเคครับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับโอ้โห ได้ของขี้หมามากเว้ย โอเคครับวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบายฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้ะ